สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าเทิงนะครับทริปนี้ก็เป็นทริปเบาๆนะครับ หลังเลิกงานนะครับ ก็เนี่ยฮะ หมายนะครับ ผมที่เราจะมาตกกันวันนี้นะครับนะ มันเชื่อมต่อกับ หลงน้ำอิงนะครับ ผมนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้น้ำอิงมันแห้งไงนะมันก็เลย น้ำขังอยู่บริเวณนี้ครับผมนะเดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมนะ มันน่าจะมีชะโดนะครับผมนะ ออกไม่ได้นะ ถูกขังอยู่ในนี้นะน่าจะมีนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมว่าน้าเทิงจะรอดไหมนะครับผมทริปนี้ใช้หนอน ไซส์ใหญ่เลยนะครับผมนะ โอเคลุยกันครับ ขอแค่รอดนะครับผมทริปนี้นะ เป็นทริปสั้นๆแล้วกันนะ ค่อนข้างจะรกนะ ขอแค่รอดแล้วกัน ปลาช่อนแง่แง่ อยู่ครับผม ปลาช่อนครับผมท่านผู้ชม นี่ฮะ นึกว่าเป็นชะโดนะครับผมนะ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็น ชะโดครับผมนะ ช่อนใหญ่ครับผมทริปเล็กๆนะครับผม <laughs> กับไม้ ไม้แบบนี้มันเป็นหลงนะน้ำแห้งอ่ะนะ นะฮะ ต้องเช็คสายนานนิดนึงนะเพราะว่าตัวเบ็ดมันเบ็ดเบอร์ 5O อ่ะสำหรับชะโดอ่ะครับผมนะ รอดเลยฮะนะเทิงรอด นี่ครับผม วู้ฮู้สุดยอดไซส์ใหญ่เลยต้องเก็บครับผมทริปนี้ ไม่เจอชะโดนะครับผมนะหนอนนี่ก็ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับผมนะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับผมถ้า เพื่อนๆหรือว่านะท่านใดรู้จักก็ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมนะ <laughs> นะก็เห็นมันใหญ่ดีอะนะ7 เซนติเมตรอะประมาณเนี้ยครับผมนะประมาณ 8-9 กรัมครับผมนะมันตีไกลดีครับผมนะ สำหรับ งานชะโดอะครับผมนะตัวเบ็ดของผมก็เนี่ย 5O เลยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมาดูต่อครับผม ถ้าเล่นเท็กซัสนี่มันแน่ครับผม ตีอยู่จุดเดียวนะเนี่ย กัดครับผม สายวิ่งอยู่ครับผมยังอยู่ครับผมส่งนานๆหน่อยครับผมนะเพราะว่าหนอนไซส์ใหญ่นะน่าจะเป็นปลาช่อนนะ โอ้คายครับผม โอ้น่าเสียดายมากคายครับผม โอ้คาย สวยเลย อือหือขาดเลย ฮู้ จบทริปเลยดิ จบทริปเลยครับผม โอ้เดี๋ยวไปตามเอาเหยื่อก่อนไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคครับผม ก็ทริปนี้ ก็ตามหาปลาชะโดไม่เจอครับผมนะก็มาเจอปลาช่อนไซส์สวย ตัวหนึ่งนะไปเข้าหมายกระสูบนะครับผมก็ ไม่มีอ่ะไม่เจอครับผมก็เจอ ช่อน ไซส์สวยมากนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ประมาณไหน ประมาณ ประมาณศอกอะนะประมาณศอกของผมอะนะ ยังขึ้นจิบอยู่เลยอะตัวที่กัดเมื่อกี้อะ แต่เรา เสียเหยื่อไปเรียบร้อยแล้วนะโอเค นะอย่าฝืนเลยดีกว่ากลับดีกว่าครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ ได้ช่อนไป แปะซะตัวหนึ่งนะ โอเค กลับแล้วฮะ โอ้